ก็น่าจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยทีเดียวนะครับขณะเดียวกันในแง่ของ backlog โดยรวมนะฮะ ถ้าดูจากต้นปีมาถึงไตรมาสสามนะครับก็ปรากฏว่ายอดขายรอการรับรู้หรือว่า backlog นะครับก็อยู่ที่ระดับ สี่หมื่นเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท ซึ่งก็เป็นโครงการ เป็นยอดขายจากโครงการที่มีการพัฒนาเองนะครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย กว่าล้านบาท และก็เป็นโครงการที่มีการร่วมทุนกับพันธมิตรอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กว่าล้านบาทนะครับก็จะคาดการณ์นะครับว่าจะมีการทยอยรับรู้ในไตรมาสสี่เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ส่วนที่เหลือก็จะทยอยรับรู้นู่นนะไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับว่าไตรมาสสี่มันมีสองเงื่อนไข เงื่อนไขแรกคือโครงการใหม่ หก โครงการเนี่ยตอนนี้ยอดจองไปแล้ว เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ รอการโอนนะครับจะโอนได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาว่ากัน และขณะเดียวกันถ้าดู backlog โดยรวมนะฮะก็อยู่ที่ สี่หมื่น กว่า ก็คาดการณ์ว่าไตรมาสสี่เนี่ยจะมีการรับรู้ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท อันนี้เดี๋ยวต้องดูดูนะครับว่าจะเป็นไปตามเป้าหมายได้หรือไม่นะครับสำหรับ Origin Property นะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า ในแง่ของหุ้นอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะ Origin เนี่ยผลประกอบการก็ต้องบอกว่าก็อาจจะได้รับผลกระทบเรื่องของกำลังซื้อที่หดหาย ยอดปฏิเสธเงินกู้ของแบงค์นะฮะทำให้อสังหาริมทรัพย์ในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าแม้ว่าจะมียอดขายนะฮะแต่การโอนจริงเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เป็นไปตามที่คาดการไว้มากนักนะครับก็ทำให้หลายๆอสังหาเนี่ยก็มีการปรับตัวนะครับแล้วก็มีการปรับกลยุทธ์ต่างๆ อย่าง Origin เองเขาก็จะมีโครงการที่ จะเปิดเบาใหม่อีกสามโครงการ อันนี้เขาก็จะเน้นว่าโครงการที่ จะมาเสริมอีกประมาณสัก ห้าพันแปดร้อย กว่าล้านบาท ซึ่งโครงการนี้เขาก็ชูจุดขายว่าสามารถจะเอาสัตว์เลี้ยงขึ้นไปเลี้ยงได้น้องหมาน้องแมวอะไรต่างๆก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ได้ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นตัวเสริมอันหนึ่งที่อาจจะเป็นในเชิงของการตลาดที่มีการแตกลายในแง่ของฐานลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง กรณีของ Origin Property นะครับ ก็ล่าสุดนะครับทางคุณกนกไพรินทร์วิไลแก้วนะครับประธานเจ้าที่บริหารด้านการเงินหรือว่า ซี เอฟ โอ ของ Origin นะครับก็มีการเปิดเผยถึงแนวโน้มไตรมาสสี่ของ Origin นะครับว่าจะเติบโตกว่าไตรมาสสามที่ผ่านมาแล้วก็จะมีอัตราการอัตราการเติบโตสูงกว่าไตรมาสหนึ่งและไตรมาสสองและไตรมาสสามด้วยเอาง่ายๆคือการเติบโตในไตรมาสสี่จะดีกว่าทุกไตรมาสของในปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าไตรมาสสี่เนี่ยจะมีโครงการคอนโดมิเนียมที่สร้างเสร็จใหม่จำนวนหกโครงการนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมียอดขายรอการรับรู้รายได้นะครับหรือว่า backlog เนี่ยคือเอาง่ายๆคือหกโครงการเนี่ย ยอดขายมีไปแล้ว เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็รอที่จะมีการโอนเท่านั้นเองนะครับประกอบกับก็จะมีการบันทึกกำไรพิเศษนะครับจากการขายโรงแรมนะครับเข้ามาหนุนในช่วงของไตรมาสสี่ด้วยก็ทำให้ไตรมาสสี่เนี่ยถ้าดูเบื้องต้นถ้าเป็นไปตามที่คาดการไว้ก็น่าจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยทีเดียวนะครับขณะเดียวกันในแง่ของ backlog โดยรวมนะฮะ ถ้าดูจากต้นปีมาถึงไตรมาสสามนะครับก็ปรากฏว่ายอดขายรอการรับรู้หรือว่า backlog นะครับก็อยู่ที่ระดับ สี่หมื่นเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท ซึ่งก็เป็นโครงการ เป็นยอดขายจากโครงการที่มีการพัฒนาเองนะครับ ส สองหมื่นสองพันเก้าร้อย กว่าล้านบาท และก็เป็นโครงการที่มีการร่วมทุนกับพันธมิตรอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กว่าล้านบาทนะครับก็จะคาดการณ์นะครับว่าจะมีการทยอยรับรู้ในไตรมาสสี่เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ส่วนที่เหลือก็จะทยอยรับรู้นู่นนะไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับว่าไตรมาสสี่มันมีสองเงื่อนไข เงื่อนไขแรกคือโครงการใหม่ หก โครงการเนี่ยตอนนี้ยอดจองไปแล้ว เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ รอการโอนนะครับเราจะโอนได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาว่ากัน และขณะเดียวกันถ้าดู backlog โดยรวมนะฮะก็อยู่ที่ สี่หมื่น กว่า ก็คาดการณ์ว่าไตรมาสสี่เนี่ยจะมีการรับรู้ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท อันนี้เดี๋ยวต้องดูดูนะครับว่าจะเป็นไปตามเป้าหมายได้หรือไม่นะครับสำหรับ Origin Property นะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า ในแง่ของหุ้นอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะ Origin เนี่ยผลประกอบการก็ต้องบอกว่าก็อาจจะได้รับผลกระทบเรื่องของกำลังซื้อที่หดหาย ยอดปฏิเสธเงินกู้ของแบงค์นะฮะทำให้อสังหาริมทรัพย์ในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าแม้ว่าจะมียอดขายนะฮะแต่การโอนจริงเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เป็นไปตามที่คาดการไว้มากนักนะครับก็ทำให้หลายๆอสังหานี่ก็มีการปรับตัวนะครับแล้วก็มีการปรับกลยุทธ์ต่างๆ อย่าง Origin เองเขาก็จะมีโครงการที่ จะเปิดเบาใหม่อีกสามโครงการ อันนี้เขาก็จะเน้นว่าโครงการที่ จะมาเสริมอีกประมาณสัก ห้าพันแปดร้อย กว่าล้านบาท ซึ่งโครงการนี้เขาก็ชูจุดขายว่าสามารถจะเอาสัตว์เลี้ยงขึ้นไปเลี้ยงได้น้องหมาน้องแมวอะไรต่างๆก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ได้ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นตัวเสริมอันหนึ่งที่อาจจะเป็นในเชิงของการตลาดที่มีการแตกลายในแง่ของฐานลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็ต้องติดตามสำหรับ Origin นะครับ นอกเหนือจากตัวของ Origin แล้ววันนี้น่าติดตามเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์โดยรวมนะครับสามสมาคมของในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับจะมีการยื่นข้อเสนอในแง่ของการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์นะยอดโอ การ ลดค่าจดจำนองค่าโอนต่างๆอันนี้ต้องมีอยู่แล้วนะฮะแต่จะมีอื่นๆเพิ่มเติมหรือไม่อันนี้ต้องติดตามดู กันต่อนะครับมีประเด็นอื่นๆอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ้นเทคเมื่อวานก็ร้อนแรงนะครับแล้วก็หุ้นการบินนะฮะหุ้นโรงแรมเมื่อวานก็ถือว่ามาได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็น่าติดตามดูเดี๋ยวจะมี ในช่วงถัดไปนะครับแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งในแวดวงการของโบรกเกอร์อันนี้น่าสนใจนะครับว่าเรื่องของการควบรวมกิจการว่าด้วยเรื่องของการปรับโครงสร้าง องค์กรครั้งใหญ่ของโบรกเกอร์นะครับอันนี้เดี๋ยวมาว่ากันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็จะมีอื่นๆอีกนะฮะขสมกนะฮะก็ล่าสุด ที โอ อาร์ เสร็จแล้วประกาศแล้วนะครับว่าจะมีการประมูลระบบเขาเรียกว่าระบบ e-bidding เนี่ย วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาว่ากันในช่วงนี้ขออนุญาตพักกันสักครู่ก่อนครับ